ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับหลังเกมในศึกยูโรรอบคัดเลือกนะระหว่างทีมชาติโปรตุเกสกับทีมชาติสโลวาเกียนะครับผมซึ่งผลปรากฏว่าทีมชาติโปรตุเกสก็สามารถเอาชนะไปได้3-2นะก็ก่อนอื่นนะครับผมช่วงนี้ยูสกอร์365เขายังมีกิจกรรมแจกทองจำนวน1ล้านบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมสกอร์ถึงออกมาสูสีขนาดนี้นะครับผมเนื่องจากว่าแต้มของทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยมันฉีกคู่แข่งออกไปถึง6คะแนนด้วยกันนะครับผมแล้วก็ผมดูออกนะว่าวันนี้เนี่ย ดูแบบติดเล่นกันไปหน่อยนะนักเตะของโปรตุเกสนะครับผมแต่วันนี้ มีนักเตะแมนยูนะครับผมถึง2คนด้วยกันนะนั่นก็คือเดียโก้ดาโลครับผมกับบรูโน่เฟร์นันเดสซึ่งตาหนวดก็สามารถทำได้ถึง2แอสซิสต์ด้วยกันนะครับผมโดยวันนี้ทีมชาติโปรตุเกสได้ประตูจากคริสเตียโนโรนัลโดทั้ง2ประตูนะครับผมแล้วก็ จากคอนเซโลรามอสอีก1ประตูนะเดี๋ยวผมจะมาดูรายชื่อผู้เล่นกันก่อนนะครับผมก็นำโดยเดียโก้คอต้าครับผมเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาเนี่ยเป็นเจ้าคอนเดโลครับผมซ้ายเนี่ยเป็นเดียโก้ดัลโลนะเซนเตอร์แบ็กเป็นรูเบนดิอาร์ตกับอันโตนิโอซินวานะครับผมตรงกลางมีเจ้าปริญญาบรูโน่ไฟนันแล้วก็ เป็นเบอร์นาโดซินวานะครับผมส่วน3แนวรุกวันนี้เป็นราฟาเอลเลอาคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็คอนเซโลรามอสนะครับซึ่งรูปเกมเนี่ยในครึ่งแรกนะครับผมเป็นของโปรตุเกสเนี่ยเกือบ 100% นะซึ่งสโลวาเกียเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมที่จะ ทำให้แนวรับของโปรตุเกสเนี่ยต้องผวานะครับผมก็มีอยู่ลูกหนึ่งนะที่ อันโตนิโอซินวาเนี่ยมันสกัดเกือบเข้าประตูตัวเองนะครับผมแต่ว่า ก็รอดตัวมาได้นะครับผมคือผมอยากจะพูดถึง รูปเกมเนี่ยน้อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นของโปรตุเกส เอาเสีย 70% อ่ะทุกคนก็ วันนี้ตาหนวดเล่นดีนะก็มีถึง2แอสซิสต์ด้วยกันนะครับผมเดียโก้ดาโลกับราฟาเอลเลอวันนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ประสานงานกันสักเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากเลอวันนี้เล่นไม่ออกเลยนะ คือในบรรดาเกมรุกทั้งหมดนะครับผมรวมทั้งแผงกองกลางเนี่ยวันนี้เลอ drop ที่สุดนะครับผมคือเขาเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานของเขาอะนะครับผม ส่วน วันนี้ผมอยากจะพูดถึงแดนกลางนะครับผมถ้าหากท่านผู้ชมได้ดูสดเนี่ยแดนกลางของโปรตุเกสวันนี้เนี่ย แม่งเล่นเหมือนแมนยูเลยว่ะคือบอลเนี่ยเคาะได้แค่กับ รูเบนดิอาร์ตนะครับผมไปที่เจ้ากอนเซโลกลับมาที่อันโตนิโอซินวาแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเบอร์นาโดมันดันสูงนะครับผมเบอร์นาโดวันนี้ขึ้นไปเล่นปีกนะทำให้ แผงกองกลางเนี่ยเหลือแค่บรูโน่ กับ เจ้าปริญญานะครับผมส่วนเจ้าปริญญาเนี่ยเล่นคล้ายๆกับคาเซมิโร่เลยทุกคนคือเขาไม่สามารถที่จะพาบอลขึ้นหน้าไปได้ ไม่เหมือนสไตล์ของแฟรงกี้เดยองนะครับผมไม่เหมือนสไตล์ของลูก้าโมดริชไม่เหมือนสไตล์ของกาบี้ไม่เหมือนกับเปรดี้พวกนี้คือไม่เหมือน นะครับผมเขาเน้นไปที่เกมรับมากกว่านะครับผมทำให้วันนี้เนี่ยกองกลางผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยที่จะแน่นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เมื่อไหร่ที่เบอร์นาโดลงมาช่วยเนี่ย มันจะทำให้ตรงกลางเนี่ยมันเล่นกันดีขึ้นอ่ะนะครับผมคือมันเชื่อมกันไม่ได้นะระหว่างหลังกับกลางเนี่ยเชื่อมกันไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่าโรนัลโดเนี่ยก็หุบไปเล่นหน้าคู่กับ คอนเทโลรามอสนะครับผมทำให้แผนวันนี้เนี่ยมันกลายเป็น 4-2-4 นะท่านผู้ชมของโปรตุเกสเนี่ย ขวาเป็นเบอร์นาโดนะครับผม ก็โดยรวมเนี่ย ถือว่าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะสำหรับนักเตะโปรตุเกสนะครับผมแต่อาจจะติดประมาทกันไปหน่อยนะครับผมทำให้สโลวาเกียเนี่ยไล่มาถึง2ประตูด้วยกันนะครับ คือพอมาครึ่งหลังเนี่ยรู้สึกว่าสโลวาเกียเนี่ยดีขึ้นนะเพราะว่าด้วยความผิดพลาดของเราผู้เล่นของทีมชาติโปรตุเกสนะครับผมทำให้มันเกิดช่องว่างแล้วก็รูแบบเบลเลอร์นะครับผมเกือบที่จะเสียประตูหลายครั้งเหมือนกันนะ ก็สำหรับหลังจากเกมนี้เนี่ยผมว่าทีมชาติโปรตุเกสน่าจะเข้ารอบ 100% นะครับผมด้วยแต้มที่มันห่าง เข้าไปอีกนะครับผมทำให้ น่าจะการันตีการเข้ารอบได้แหละนะครับผมสำหรับทีมชาติโปรตุเกสนะเคสคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมไปละ